บรรยากาศช่วงสายๆครับพี่น้อง อยู่กับทีมงานเสี่ยปิ๊กครับผม ตอนนี้ก็ จอดรอคิวครับ สายเหลืองสาวเอิญนะฮะปะทะ นี่หม้อก๋วยเตี๋ยวน้อย <laughs> 10 นิ้ว อันนี้จะเป็นเขียวมะนาวนะครับตอนเดียวนะฮะ หน้ายักษ์ครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของร็อกกี้ครับผม2 คันนะฮะกับแมคโครซูมิโตโม่ฮะ หมดแล้วครับโดยทิศป้ายครับผม อันนี้ก็ จะเป็นศักดิ์จำเริญ175นะฮะพี่แสบครับ อยู่ด้วยกันกับ ช่องดีเจชนนดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับตอนนี้ก็ รอคิวกันอยู่นะฮะ แมคโครส่งสัญญาณให้กับเสียแสบครับผม ศักดิ์จำเริญแห่งบ้านใหม่ครับพี่น้อง <laughs> ออกแล้วครับผม อมตะนะฮะตำนาน <laughs> เข้าคิวต่อกับสายร็อกครับผมอันนี้จะออกม่วงๆฮะ JN Lossing มานั่น โอ้หม้อก๋วยเตี๋ยว เข้ากันหมดนะฮะอันนี้หม้อก๋วยเตี๋ยว เป็น10 นิ้วนะฮะโอ้โห แม่สองคันนี้ไม่ธรรมดา กับทิศป้ายครับผมซูมิโตโม่125ครับ แล้วก็ตามด้วยสาวเอิญ <laughs> สายเหลืองอยู่หลังเขาครับพี่น้อง ไม่ยอมขับมาตามคิวเนี่ย ใส่ดินก่อนครับพี่น้อง อยู่ในช่วงก่อนเที่ยงครับผมตอนนี้ก็ 11 นาฬิกากว่าแล้วนะครับ กับทีมงานเสี่ยปิ๊กวันนี้รถหายไปเยอะนะฮะเมื่อคืนฝนตกแว่วาย ถ้าใครได้มาเมื่อวานนะครับก็ เส้นทางนี้ฮะแหมผมว่าแทบจะผ่านไม่ได้เลย โอ้โห รอคิวกันต่อฮะ ตอนนี้รออยู่2 คันนะครับแล้วก็รวมกับ คันนี้ตักดินก็จะเป็น3 คันนะฮะเมื่อวานนี้รถวิ่งร่วมอยู่10 กว่าคันนะฮะ แต่วันนี้รู้สึกจะเงียบหน่อยบางตาลงนะครับงานใกล้เสร็จแล้วนะฮะบางท่านก็ อาจจะติดภารกิจไปหว่านปุ๋ยอะไรมั่งฮะนี่ฮะวิถีชาวนา เราไม่ได้ขับแต่6 ล้ออย่างเดียวนะครับพี่น้อง อะไรที่ทำได้เราก็ทำ นี่คือชีวิต ของ พี่น้อง ชาวนานะฮะชาวจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับ สู้ชีวิตกันต่อไปในช่วงของวิกฤตโควิดครับพี่น้อง มันเป็นอะไรที่แบบว่า ต้องสู้นะฮะว่างั้นไม่สู้นี่ก็ อดนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูการออกตัวของร็อกกี้คันนี้ครับผม แหมหม้อก๋วยเตี๋ยว10 นิ้วครับผม เสียงโอเคนะฮะ เนี่ยครับออกตัวแล้วฮะ โอ้โห จะเครื่องน่าจะ195นะ เข้าคิวต่อกับ สายเหลือง อันนี้เหลืองมะนาวหรือว่าเขียวมะนาวนะครับ ไม่แน่ใจว่าเครื่องเท่าไหร่ อันนี้ก็ มาจากนู่นฝั่งบ้านด่านนะครับมาช่วยงานเสี่ยปิ๊กครับผม สวย อูมาโนดการช่างครับพี่น้อง พากันคลุกดินคลุกโคลนเมื่อวานนะฮะดูสภาพรถแต่ละคันเนี่ย <laughs> ดูไม่ได้เลยครับพี่น้อง อ่ะว่ากันไปครับพี่น้อง สู้ชีวิตกันต่อไป อันนี้ก็ขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในส่วนของช่อง YouTube DJ ชนนท์ดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยแล้วกันนะครับกับช่องน้องใหม่ฮะฝากเนื้อฝากตัว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ตอนนี้ เหนื่อยแล้วฮะ <laughs> ไปแล้วครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ